สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหลายเมนูนะคะ วันนี้ก็จะมาทำเมนูมะระหวานผัดใส่หมูนะคะ อ่ามะระเราก็ตั้งแต่รอบนู้นที่เราชุบแป้งทอดอะค่ะ ก็อยู่ได้หลายวันมากนะคะ เราก็จะมาปอกเปลือกแล้วก็ซอยบางๆแบบนี้ค่ะ พอซอยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างยางมันออกจ้ะ แล้วก็หมูนะคะ ที่จริงถ้าผัดกับหมูสามชั้นจะอร่อยนะคะ มันก็จะมีมันหน่อยๆ แต่เนื่องจากหมูสามชั้นราคามันแพงไปค่ะ แล้วเขาก็แบบว่า ขายแบบชิ้นยาวๆอะค่ะทุกคน ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นเนาะ เขาห้ามตัดค่ะ ก็เลยต้องเป็น เนื้อหมูส่วนอื่นแทนนะคะ ส่วนกระเทียมพริกนั่นคือเราโขลกไว้แล้วนะคะ ก็เลยจะไม่ได้อยู่ในคลิปเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ จากนั้นก็เอากระเทียมพริกลงไปผัดนะคะ พอผัดจนพริกกระเทียมหอมแล้วนะคะ ก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ผัดให้หมูมันสุกพอประมาณนะคะ อ่า พอหมูมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ใส่มะระหวานลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะจ้า ตามด้วยน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ แล้วก็รสดีประมาณครึ่งช้อนจ้า ตามด้วยน้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะจ้า เรา ส่วนน้ำปลานั้นเราจะไว้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ รอให้มะระหวานของเราสุกก่อน เดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำปลาทีหลังเนาะ มันจะได้รู้รสชาติว่าควรจะเติมประมาณไหนนะคะ จากนั้นก็ผัดผัดคนๆจนมันสุกเนาะ เราก็ใช้ตะหลิวขยี้ขยี้ให้มันกระจายหน่อยค่ะ บางแผ่นมันซ้อนกัน แล้วเราก็จะมาเติมน้ำปลาค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายจ้า ชิมดูสักหน่อยจ้ะ พอรสชาติโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดเตาไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของผัดมะระหวานใส่หมูนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้หน่อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ